สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสถานีสจนฤมลโคตรสาขาพามาที่ ท่าเรือแม่น้ำปัตตานีนะครับ เป็นท่าเรือประมง ที่ชาวบ้านเรียกว่าท่าเรือประมงน้ำลึกนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนเช้าๆที่เห็นก็คือเรือประมงกลับจากทะเล อ่าวไทยนะครับ เช้าตอนเช้าๆเรือประมงก็ทยอยเข้านะครับ กลับจากหาปลา นี่ครับลำนี้ เป็นขนาดใหญ่นะครับดูว่า ดูด้วยสายตาแล้วนะครับ ด้านหัวเรือจะ หนักๆหน่อยนะครับ นู่นนะครับ เรือทั้งลำนี่ กินน้ำจนถึงกาบเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ แสดงว่าในเรือนี้มีปลา เยอะมากนะครับ ส่วนที่เห็นจอดอยู่นั่นก็คือ ที่กลับจากหาปลานะครับอยู่ระหว่างพักผ่อน เตรียมความพร้อม ทั้งเครื่องมือหาปลาทั้งเครื่องยนต์ทั้ง ความพร้อมของลูกเรือนะครับเพื่อรอออกหาปลาในเที่ยวต่อไป ที่เห็นกระหึ่มนั่นก็คือ เรือหางยาวประมงชายฝั่งของ ชาวบ้านนะครับ กลับจาก หาปลาในแม่น้ำ กลับจาก กู้ลอบนะครับกู้ตาข่าย ที่ชายฝั่งนะครับไปลึกไม่ได้นะครับอันตราย นี่คือบรรยากาศเช้านี้ ที่ แม่น้ำปัตตานีนะครับหน้าท่าเรือประมง ที่เห็น ลำสีขาวๆที่กำลังแล่นอยู่บนอยู่ในแม่น้ำนั้นก็คือเรือประมง ขนาดเล็กนะครับเป็นเรือประมงที่ออกไปตกปลาครับท่านผู้ชมครับ ไปตกเบ็ดครับตกเบ็ดหาปลาด้วยเบ็ดนะครับ ค่อยๆทยอยออกไปนะครับ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตอีกวิถีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ นี่แม่น้ำปัตตานี นี่ครับก็ท่าเรือ เรือประมงก็ ถือว่าน้อยอยู่นะครับตอนนี้แสดงว่าออกไป หาปลา กลางทะเลอ่าวไทยอยู่จำนวนมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็จะดูบรรยากาศของแม่น้ำปัตตานีไปเรื่อยๆนะครับ เสียงกระหึ่มมาก็คือ เรือขนาดเล็กนะครับเรือ ประมงขนาดเล็กเป็นเรือออกไปตกปลาครับตกเบ็ดครับตกเบ็ด โอ้ เสียงดังนะครับ แต่ความเร็วไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ว่ากันไปนะครับตามสมรรถภาพของเรือ เสียงกระหึ่มเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็อีกลำครับ เรือหางยาวประมงชายฝั่งออกไปดักตาข่ายนะครับเท่าที่ผมเห็น มีกองตาข่ายอยู่ในเรือครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศยามเช้าแม่น้ำปัตตานีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับบรรยากาศแม่น้ำปัตตานียามเช้าๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสจ.นฤมลด้วยครับสวัสดีครับ